เสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มะเขือยำนะคะ วันนี้ ยายจะมาชวนทำ มะเขือเผานะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ใช้มะเขือยาวจะอร่อยนะคะ อันนี้ก็คือมะเขือม่วงนะคะ ที่นี่นะคะ มะเขือยาวแบบบ้านเราหาไม่ได้ที่นี่ แล้วก็ คือเป็นมะเขือเผายำนะคะ ยำใส่พริกเผานะคะ แล้วก็ใส่กุ้งนะคะ ส่วนประกอบใหญ่ก็จะมีพริก พริกใหญ่ พริกเล็ก นะคะ พริกเม็ดเล็กตะไบเพื่อความเผ็ดนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มะเขือนะคะ ลูกมะเขือ แล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำปลา ชูรส ถ้าคนกินหวานก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย นะคะ เดี๋ยวยายจะมาทำนะคะ กรอบยายจะเป็นเผาหมดเลยนะคะ แม้แต่หัวหอมยายก็เอาไปย่างด้วยค่ะ นะคะ กุ้งนะคะ กุ้งนี่ตัวใหญ่ เดี๋ยวยายจะต้องซอยให้เป็นเล็กๆ จะได้เข้าน้ำนะคะ ทุกอย่างยายจะเอามาย่างหมดเลยนะคะ ถ้ายำมะเขือธรรมดาเขาจะใช้พริกสด แล้วก็หอมสดนะคะ แต่ยายไม่ วันนี้ยายจะใช้แบบเผาทั้งหมดนะคะ อันนี้คือเครื่องยายนะคะ หัวหอม หัวหอมแดงก็สองหัว คือใช้หอมแขกอะค่ะ มะเขือก็กรีดหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเข้าเตาแล้วเขาจะเขาจะแตกนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกอีกทีนะคะ อันนี้กุ้งที่จะมาทำมะเขือเผานะคะ อันนี้กุ้งที่จะมาทำมะเขือเผา อันนี้ก็คือไปเอาออกมา ทำให้เขาเล็กลงหน่อยเพราะตัวเขาใหญ่มาก เดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันนะคะ ตอนนี้หัวหอมที่เราไปย่างก็ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็จะมาตำนะคะ แล้วก็ พริกมะเขือเราจะตำหมดเลยค่ะ ที่จะที่จะ ทำ มะเขือนะคะ ตำหัวหอมก่อน อันนี้ก็พริกนะคะ ตำลงไปค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ให้แค่เข้าเข้ากัน อันนี้คือมีมะเขือเทศแล้วก็พริกหัวหอมค่ะ เดี๋ยวก็รอมะเขือนะคะ ตอนนี้ก็จะผสมน้ำยำนะคะ น้ำยำก็จะมีชูรสนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาว ตามใจชอบเลยค่ะ กินเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ ส่วน น้ำตาล เราจะดูที่มะเขือ มะเขือหวานไหม ถ้ามะเขือไม่หวานนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึง แต่ถ้ามะเขือหวานแล้วเราจะไม่ใส่นะคะ อันนี้คือกุ้งค่ะ ที่จะทำยำนะคะ เราก็จะทำน้ำยำก่อน ตอนนี้ยายจะมาชิมก่อนนะคะ เราก็มาเอาพริกที่เราตำไว้นะคะ พริกหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ตำไว้เอามาคลุกเคล้ากันให้เป็นน้ำยำนะคะ พอคลุกเคล้าแล้วก็ชิมน้ำได้เลยค่ะ ว่ารสชาติถูกใจไหม สูตรนี้อร่อยนะคะ นัว คล้ายๆน้ำพริกนั่นแหละ แต่ว่าเป็นมะเขือนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเราย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำน้ำ เอาน้ำมาราดนะคะ น้ำยำราดเลยนะคะ น้ำยำที่เราทำไว้ราดเลยนะคะ คือมะเขือของประเทศเนี้ย มัน มันไม่เหมือนประเทศเรา บ้านประเทศเราพอย่างเสร็จแล้วปอกเขาจะยุย แต่ที่เนี้ยมันจะเหนียว การทำอ่ะ มันก็ต้องปรับปรุงกินนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มะเขือยำนะคะ อันนี้คือหน้าตามะเขือยำยายนะคะ เป็นมะเขือยำที่ทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ ไม่ใช่สูตรแบบพริกหั่น ไม่ใช่ของสดของทั้งหมดย่างทั้งหมดเลยนะคะ